สวัสดีครับ สวนป่าภูมิลำเนาสวัสดีครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนป่าครับ <coughs> อัปเดตสวนป่าในรอบปีนะครับ เพิ่งจะได้มาถ่ายครับผม ข้างล่างนี้เป็นดอกกระเจียวนะครับ ป่าพื้นนี้ก็ พื้นที่หาไร่ครับผม ปลูกผสมผสานกันครับ มีข่านะครับข่ากล้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกต้นไม้นะครับ ต้นสักครับ ต้นพะยุง สลับกันไปครับ ด้านล่างก็เป็นดอกกระเจียวนะครับ ตั้งแต่ถอนหญ้ามันออกกะช่วงเป็นตะเบิงอยู่ครับ กระเจียวปีที่สองครับผม ฝั่งนี้ก็เป็น ดอกกระเจียวคือกันครับ รอฝนครับผม ดอกกะ กะพอได้เก็บอยู่ครับ ผมคิดว่ากะพวละประมาณฝนเล็งพุ่นล่ะครับจั่งค่อยให้ผลผลิตหลายครับผม กะช่วงนี้กะบ่ทันพอได้ขายดอกครับพอได้เก็บได้กินไปก่อนครับผม <laughs> นะครับต้นสักนี่อายุสามปีเต็มครับ สามปีเต็มกับประมาณสามเมตรกว่าครับ ครับต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ประมาณสี่เมตรครับผม ต้นสักนี่ใหญ่ไว้ครับ อันนี้เป็นพะยุงครับ พะยุงกับใหญ่ไว้กันครับ ประมาณสามเมตรกว่าคือกันครับผม นี่ก็ปลูกบักแข้งครับ บักแข้งกำลังออกหน่วยครับ ก็มีผักติ้ว สมม่วง ตรงนี้ผักเม็กครับผม ปลูกแซมไว้ครับ ต้นนี้ก็ ต้นสักต้นนี้ก็ประมาณห้าเมตรครับ สามปีเต็มพอดีครับ ครับพะยุง สวยงามครับผม พะยุงใหญ่ไว้ครับกับต้นสักอยู่พื้นที่ของผม ครบสามปีแล้วก็ปล่อยเลยครับ ดูแลแค่สามปีครับต้นไม้ครับ ภารกิจต่อไปก็คือ หาแนวปลูกอยู่ร่องสวนนี่แหละครับ เพราะว่าผมเฮ็ดไว้ก็ กะว่าบ่ได้ดูแลต้นไม้ก็สิดูแลจั่งซี้ล่ะครับเป็นดอกกระเจียว พวกข่าตะไคร้ไปจั่งซั้นล่ะครับพอได้ปลูกเสริมครับผม เฮ็ดไปเที่ยละอย่างครับ ตอนนี้งานเริ่มเบาแล้วครับ สามปีแรกค่าดูแลแต่ต้นไม้ <laughs> ข่าก็งามเลยครับ ไคอยู่ครับมันรอดแล้งครับ เป็นข่า แดงใหญ่ครับผม ผู้ใดสนใจพันธุ์ข่าก็ ทักมาได้ครับผม แบ่งขายได้ครับ ข่าแดงใหญ่นะครับ เป็นข่า พันธุ์นี้เป็น หัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเขา <coughs> เขาเป็นน้องของเกษตรแดงใหญ่ครับผม รสชาตินี่ใส่ได้เลยครับ เผ็ด เผ็ดหน่อยๆครับ <coughs> ที่แรกผมก็สั่งเป็นเกษตรแดงใหญ่แหละครับแต่ว่าเขาเจ้าเอาพันธุ์นี้มาให้ พอศึกษามาแล้วก็ เขาจะเป็นข่า แดงนะครับแต่ว่าหังบ่แม่นเกษตรแดงใหญ่แต่ว่าก็บ่แม่นข่าตาแดงครับผม คนละสายพันธุ์ครับบ่รู้ว่ามาได้จั่งใด <laughs> นี่ก็ต้นมะเขือนะครับ รอบนี้ก็ ปลูกยางนาไว้ถ้ากินเห็ดครับผม ปลูกรอบเถียงครับ นี่ก็ผักติ้วครับปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายครับ ค่อยๆทยอยปลูกครับผม ฝั่งนี้ก็ เตรียมหลุม เตรียมหลุมไว้ตั้งแต่ต้นฝนครับผม ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังไว้อย่างดีครับ นะครับยาวเลยครับ <coughs> ผมกะว่าสิหา พืชอายุบ่เกินสิบปีนะครับมาปลูก พวกฝรั่งกิมจู ผักนาวมะกรูด ส้มโอประมาณนี้แหละครับสะเดานะครับ ที่เตรียมหลุมไว้นะครับ เตรียมไว้หลายครับ ถ้าเป็นร่องนี่ก็เป็น ผักขานะครับ แมงลงครับผม จักมันแมงอีหยังสงสัยเป็นแมงเต่าทองบ่จักครับ กัดกินหมดเลยครับหยอดกำลังปงไหมครับผม ใส่เวลาจักหน่อยครับเป็นอาทิตย์ครับ ลองนี่ก็ มีขามีกล้วยเช่นเคยครับ แปลงนี้ผมจะปลูกห่างจักหน่อยครับต้นไม้ครับ ปลูกระยะสี่คูณหกครับผม เพื่อจะให้ต้นไม้มันโตทุกต้นครับ แต่มันเป็นรุ่นพี่ครับ บ่ได้บ่ได้ฟ้าวครับเฮ็ดป่าครับ เพราะว่าผมต้องการใส่พื้นที่ของร่องกลางอยู่ครับ ครับปลูกกล้วยแซมไว้ทุกร่องครับผม เพราะว่าผมต้องการใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับประมาณ พื้นที่ตัวนี้ก็ น่าจะใส่ได้สิบปีอยู่ครับ พื้นที่ร่องกลาง กว่าต้นไม้จะโตนะครับ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังไปครับปลูกแตง ปลูกผักครับฟักแฟงแตงโมได้เบิดครับผม ข่าปลูกไว้ปีที่แล้วครับ ปลูกบ่ได้ดูแลครับผม แต่ว่ามันก็บ่ตายครับมันแล้งหนักครับ สวนนี้จะเป็นป่าข่านะครับผม สวนนี้จะเป็นข่าตาแดงครับ นี่ครับตาแดงครับจะล่ำหน่อยครับผม ทนแล้งคือกันครับข่าตาแดง ข่าตาแดงนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้ครับผม ตอนนี้ ข่าที่ปลูกไม้เป็นข่าหยวกครับ ผมปลูกไว้สองแถวครับยาวสุดพุ่นเลยครับ ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกปีที่แล้วคือกันครับ ปลูกพดแบบบ่ได้ดูแลบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังครับ กการเจริญเติบโตก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ต้นพะยุงนะครับ ต้นประดู่นะครับ ประดู่ใหญ่ครับผม เนี่ยครับเขาจะว่าต้นไม้เงินแสนครับผม รอบวงวัดได้ สามเมตรพอดีครับ สามเมตรนิดๆนะครับ ต้นใหญ่ครับครับ รอบวงสามเมตรนะครับสามร้อยเส้นนะครับ แม่นบ่ล่ะแม่นสามร้อยเส้นบ่ล่ะ แต่ว่าแน่ๆสามเมตรนะครับ เพิ่นมาให้แสนหนึ่งครับผม ต้นนี้ครับ พอค่ามาให้แสนหนึ่งครับ แต่พอเราว่าเราสิขายแสนเอ็ดครับผม กามะฮอกกานีมะฮอก กานีก็มีครับผมปลูกไว้ต้นหนึ่งครับ มะค่าโมง มะค่าโมงผมก็ปลูกไว้สองต้นครับผม ผสมกันไปครับ ต้นสักใหญ่ไว้ครับผม ของผมอ่ามีสองแปลงครับผมแปลงละหาไรแต่ว่าแปลงทางพุ่นจะปลูกที่ยักน้อยครับผม อันนี้น่าจะเป็นต้นอิซึกนะครับ ถ้าจำบ่ผิด นกปลูกไข่ครับผม ของผมอ่ามีมีอีกแปลงหนึ่งติดกันครับตัวนั้นจะปลูกที่จักหน่อยครับผม เป็นแปลงสาธิตครับปลูกที่ เมตรคูณเมตรกับปลูกมาแล้วครับ สองคูณสอง สองคูณสาม สี่คูณสี่นะครับ ปลูกเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าแปลง แปลงที่ปลูกที่นี่ ตั้งใจให้เป็นป่าครับผม แต่ว่าแปลงที่ปลูกห่างนี่ตั้งใจให้เป็น ต้นไม้ที่มันโตนะครับ นี่ป่านี่ครับป่าที่มันปลูกที่ครับผม ก็มี สักพยุง ยางนาประดู่นะครับหลักๆครับ ทางพุ่นต้น พยุงประมาณ หกเจ็ดปีนะครับต้นใหญ่ครับ แต่ว่าห่างปลูกที่ครับผม แต่ว่า <coughs> ช่วงหลังๆเริ่มจะบ่โตแล้วครับ เดี๋ยวแปลงนี้เดี๋ยวเมื่อหลังเดี๋ยวพา พี่น้องมาชมอีกรอบหนึ่งครับผม ตัวนี้เป็น แปลงยางนาครับผม แปลงยางนา เอามาปลูก สามปีครับแต่ว่าต้นบ่ใหญ่ครับผมบ่ถือ มันบ่ถือกับพื้นที่ผมมั้งผมว่า <laughs> นี่ครับสามปีเลยครับ ต้นได้เมตรหนึ่งก็มีครับ แต่ว่าต้นนั้นทรงใหญ่กว่าหมู่ครับประมาณ สองเมตร นี่ครับ ผมปลูกระยะสี่คูณสี่ครับผม ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อยครับแต่ว่าทันได้ออกครับ สามปีครับได้ซ้ำนี่ครับ ใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์คือปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกแบบบ่ต้องรดน้ำครับปลูกหน้าฝน กันเน็บเน็บเน็บลงเลยครับทีละสองหัวสองหัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งยางนาประมาณ หกปีประมาณนี้แหละครับห้าหกปีนี่แหละครับ ต้นบ่ได้ใหญ่เด้อครับพื้นที่ของผม นะครับปลูกที่ที่ครับ ห้าหกปีได้ซ้ำนี่แหละครับ ปลูกเป็นรุ่นแรกครับผม แม่เราว่าเราอยากกินเห็ดมาเราก็เลยปลูกไว้ แต่ว่าเห็ดยังบ่ทันออกครับ เรื่องเชื้อเห็ดนี่หลายครับครับเชื้อเห็ดนี่ <coughs> อันนั้นก็สิมีประดู่นะครับ พะยุง ฝั่งนี้ก็ ประดู่กับพะยุงครับปลูกที่ๆเลยครับผม ประมาณ เมตรครึ่งนะครับ คูณเมตรครึ่ง หรือสองเมตรกับมีครับ กำลังเบียดกันขึ้นครับ ห้องนี้ที่ตั้งใจให้เป็นป่าครับผม กับปล่อยเข้าไปครับ ที่ทางมั่นครับ ที่หกจักหน่อยนะครับ <laughs> ทางนี้ก็เป็นต้นสักครับผม ต้นสักนี่ก็ประมาณ ถ้าผมจำบ่ผิดก็ประมาณหกเจ็ดปีครับ ปลูกที่ครับ แต่ว่าสูงอย่างเดียวแต่ว่าลำต้นมันบ่ใหญ่ครับ ทางพุ่นผมปลูกไว้สามปีนี่ใกล้ซ้ำกันแล้วครับผม แปลงนี้ก็เป็น สวนอินทผลัมครับ ปลูกอินทผลัมบ่ประสบผลสำเร็จนะครับก็เลย โค่นทิ้งนะครับ <laughs> ตัดออกว่าท่านเบิดครับเดี๋ยวหาแนวอื่นมาปลูกครับผม ทางนี้ก็เป็น ป่าอ้อยครับ นี่ ปลูกไปพอได้ใช้ครับบ่ได้ปลูกหลาย พยายามใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงผักต่อนะครับ มือใหม่หัดไทยครับผม <laughs> นี่ก็เป็นเถียงครับ เถียงหน้าหน่อยครับต้นนี้ก็เป็น อ่าไม้ป่าต้นหยังน้อ อืม จำบ่ได้ครับ อินทนินครับผมอินทนินบ่ได้ ปลูกปักทั่วเพิ่มครับผม ปลูกปักทั่ว นี่ครับพื้นที่นี่ ปลูกหลายอย่างครับบักทั่ว บักอื้อก็มีครับ นี่ ปลูกบักอื้อครับ บักอื้อ บักฟักก็มีครับ ฟักแล้วก็แตงกวานะครับ ปลูกแบบผสมผสานครับผม ครับ อันนี้น่าจะเป็น แตงกวานะครับ หรือฟักแฟงบะจัก ปลูกร่วมกันครับ อันได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นด้วยครับ มือใหม่หัดไทยครับผม มื้อนี้กะ กะได้เวลาพอสมควรครับผม แต่กะ สวัสดีครับ